อีแม่ยาไปข้างนอกแป๊บเดียว กลับมาลูกคว่ำแล้วจ้า หลังจากพยายามมาสามมื้อ ตั้งแต่ครบสามเดือนมานี่ นางก็เริ่มทำท่าทาง มื้อนี้แม่ตกใจเบิดเลยย่างเข้ามา หนูคว่ำได้แล้วค่ะ หนูคว่ำเองนะคะ ไอริน ดูหน้าคนเก่งหน่อยค่ะ ขอดูหน้าคนเก่งหน่อยค่ะ เออ หน้าคนเก่งค่ะ น้องคว่ำเองนะคะ แม่ไม่ได้ช่วยนะคะ หนูต้องคว่ำกลับไปเองนะคะ แต่ว่าน้องยังเอาแขนออกไม่ได้หนึ่งข้างจ้า อ่า เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว อยู่ท่านี้นานแล้วแม่จะทำยังไงดีคะ จะทำยังไงดีคะ จะช่วยยังไงดีคะ ร้องแล้วค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ หนูไอรินคว่ำได้ สามเดือนกับอีกสามวันค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ เก่งจังเลยค่ะ